สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้เอาไก่หนุ่มนะครับ ดาวรุ่งอนาคตไกลนะครับตัวนี้ ดาวรุ่ง วี ไอ พี นะครับ เป็นลูกชายของเจ้าพญาหักนะครับ แม่เป็นยูฟ่ายอด ไอ คิว ครับ ตัวนี้เช็คเมื่อเช้านะครับ เช็คครั้งแรกเมื่อเช้านะครับ ดูครับ สภาพหลังเช็คนะครับ รอเหมือนเดิมนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ไก่หนุ่มฝีมือดีนะครับ ชุดพี่ผลงานดี ตัวนี้เป็นไก่ที่น่าปั้นมากนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ที่ใต้คลิปนี้ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลย ตัวนี้ผมก็จัดโปรให้ด้วยนะครับ ปิดตัวนี้ก็จะมีไก่สาวแถมให้หนึ่งตัวนะครับ ไก่หนุ่ม วี ไอ พี นะครับ ฝีมือดีน่าปั้นมากๆนะตัวนี้นะ เป็นลูกพ่อของตัวท็อปทางฟาร์มนะครับ ไก่สวยนะครับ กระดูกโครงสร้างดีปีกเต็มสองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นไก่งอนรูนะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ติดอะไรนะครับ เอาไปเลี้ยงชนได้ทำสายได้นะครับตัวนี้ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่องยูทูบเกซีฟาร์มนะครับ ขอบคุณครับ